ครับมาเก็บภาพบรรยากาศเช้านี้นะครับการอาบน้ำของพ่อพาย เป็นอย่างไรนะครับ อาบน้ำ วันนี้อากาศก็ ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะ เมื่อวานบ่ายๆก็ อุณหภูมิ 36-37 องศาอยู่นะ บ้านห้วยแห้งแก่งคอย นะครับ แล้วก็บรรยากาศวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นควานต้าอาบน้ำให้กับพ่อพายนะฮะ ควานต้าควานเขี้ยว นี่ก็เป็นร่องรอยพื้นทรายที่พ่อพายนอน ลองดูซิมีขนไหม มีขนพ่อพายร่วงไหม มีขนพ่อพาย อันนี้ไหมนี่ฮะเป็นกองทรายใหม่นะ ตอนนี้กำลังกิน ใบกล้วยหลังจากอาบน้ำเสร็จเนาะ หาอะไรตะกอง
ขนเก็บเข้ากองกลางก่อน
อ๋อเก็บเข้ากองกลางนะ ครับบรรยากาศเวลานี้ครับทุกคนครับ 10 โมงกว่าๆของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ หาอะไรคะ ได้หรือยัง เนาะ เอ้า โอ้ไหนลุงดูดิ โอ้ อ่ะสวยงามมาก ขนยาวมากเลยนะครับโอ้ตาดีเล็กน้อยนี่ หาขนพ่อพายก็เจอนะ โอ้หยิบมาอีกแล้ว หยิบมาอีกแล้วโอ้ย ไวมาก กองทรายพ่อพาย เด็กกำลังหาขนพ่อพาย กำลังหาขนพ่อพายอยู่นะฮะ ได้กี่เส้นแล้ว สองคนใครเป็นพี่เป็นน้อง หนูเป็นพี่ คนนี้เป็นน้องเหรอ โอ้เหรอ เป็นพี่เป็นน้อง ลูกสาวของควันตั้มนะฮะ นี่ก็ พ่อพายนะฮะ มองมาทางนี้อีกแล้วนะครับ มองมาทางกล้วยอีกแล้วนะฮะ เอานี่ครับบรรยากาศเวลานี้พ่อพายก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะรอต้อนรับทุกท่านนะ ที่จะมาเยี่ยมวันนี้นะครับ ทีมตางานนะล้างเนื้อล้างตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทานของว่างเรียบร้อยแล้วนะ บรรยากาศเวลานี้ เราก็เดินดูรอบๆไป ภายในศูนย์ช้างวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อ โอ้มารอบนี้เป็นหนุ่มขึ้นเลยนะเนี่ยจำแทบไม่ได้ <laughs> รอบนี้เป็นหนุ่มขึ้นเลย อ๋อมารับท้องช้างครับผม อ่ะมาแล้วครับ คุณลุงมารับท้องช้างนะฮะ เออ มาทุกทีแกจะเดินสามขามา มารอบนี้แกย้อมผมเป็นสีดำนะฮะ เราก็เพ่งอยู่ใครเนาะ อ่ะเริ่มแล้วครับบรรยากาศเช้านี้ศูนย์ช้างทองคำเนาะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน โอ้พ่อพลายกำลังฟัง
คันว่าพ่อใหญ่ก็พุทโธ
ธรรมะอยู่นะ
พุทโธ
หม่ำๆอยู่ด้วยนะฮะ
พนากูตายเพิ่นสิบ่สวนยางแท้กูรอหรอกกูรอ คืดกับอันใดหลายนั่นน่ะเป็นภพชาติของเฮาใหญ่ ใหญ่ต้องเตรียมโตเด้ บ่แม่นลูกแม่นหลานสิซอยเฮาได้ใหญ่โตเฮาต้องซอยเฮาก่อน ซอยจังใดนี่ล่ะเฮ็ดสมาธิ การเฮ็ดสมาธินี่คือการตรวจสอบว่าเจ้าของสิตายไปจุติหม่องใด นี่ ผู้ใดพุทโธดูมีสติรู้อยู่ปัจจุบันดูไปใส่เดี๋ยวนี้บ่ไปใส่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้กวด บวชเอาบุญที่ละบวชพุทโธ พุทโธ อีน้อยไปดีกูบ่แทนจะเกิดช่างมัน เถียงเจ้าของอย่าเศร้า เถียงจนหลับพุ่น ถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซี่ได้บ่ตายบ่อยากไปสวรรค์ก็ได้ไปสิล่ะ ไปจุติหม่องดี ถ้าคิดอันใดคิดห่วงอีนั่นคิดห่วงสินมีคิดห่วงสอยเจ้าของคิดทอดหลานผู้นั้นผู้นี้บ่เศร้าตายก็บ่ได้ไปใส่นางเฝ้าเฮือนโจโคย จะเกิดหม่องใดล่ะ คิดกับอันใดหลายกว่าหมู่ขนาดพระบวชนำพระพุทธเจ้าย่างนำก้นพระพุทธเจ้าแท้ๆบัดสิตายขึ้นน้ำจีวรโอ้ยได้จีวรใหม่ๆบ่เป็นตาตายเลยคือแต่น้ำจีวรตายปั๊บเกิดเป็นเม่นเฝ้าจีวรใหญ่ พระได้ดีแล้วพวกผู้เจ้าขึ้นอย่างหลายบัดนี้ไล่เบิ่งที่ในเดียวเบิ่งหน้านี่ ฮะ ฮะ นั่งเบิ่งที่แหละพุทธเจ้า จะว่าอาตมาเห็นแม่ใหญ่ไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่วัดหันวัดนี้เพิ่นนั่งหลับตาคือได้เป็นแต่สงบพระโลกแต่บ่แม่นเด้ พุทโธ พุทโธ ผู้เชียงขนมใบหมดจอหมดหาบัดนี้พุทโธ ไปปฏิบัติธรรมไปเสี่ยงขนม เอากระเป๋าไปแล้วบัดเมื่อกระเป๋าบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเสี่ยงมาม่าคือขนมไปให้หลาน เบิ่งที่นั่นล่ะผู้เฒ่าตกนรก
บรรยากาศเวลานี้ครับ
จะว่าเฒ่าไปวัดคู่มือก็ตกนรกคู่มือก็เพราะว่าหยังไปหู ไปขี่โลก เด็กหน่อยเด็กเล็กแลนขึ้นศาลาขอขนมในไงหยุด
ด้านโน้นก็ กระท่อมควรจ้านะกำลังแอมอยู่นะฮะกำลังทำฝาบ้านฝาห้องอยู่นะ
ให้กูเลือกก่อน กูมาวัดก่อน โคตรพ่อโคตรแม่งมาดูปะไหนเดียว
บรรยากาศช่วง 11 โมงนะครับเวลานี้
นั่นผู้เฒ่าขี้บาปผู้จักเป็นเปรตแล้วเด้นั่น บอกว่าแต่ผู้ยิ่งเด้อเธอผู้ชายได้ห่วมสั่งโบสถ์สั่งศาลาเงินเพิ่นหลายกูหมู่เพิ่นไปด่าหดผ้าได้บางคนเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสที่ โอ้เดี๋ยวผมถามเลย ทางเฮก็เจอผู้เพื่อนผู้ไก่ดี ตอนนั้นเป็นเปรตเลย ไปไล่พระ ไปหวงโบสถ์เจ้าของ
โอ้โหบรรยากาศเวลานี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเอ้าทางนี้มีร้านค้า
มา
ครับคุณยายเป็นยังไงบ้าง
มานา มานามากินข้าว มีแต่ปลาย่างจ้า
อ๋อกินข้าวกับปลาย่าง
เอะขายปลาย่าง
อ๋อวันนี้ขายปลาย่าง
กินข้าวกับอ่อมปลา
อ๋อกินข้าวกับอ่อมปลา โอ้โห โอ้โหกินเอากินเอานะพี่มนัสเนี่ยดูดิคำโตโต
ครับ ไม่ช่วงนี้ผอม ลดหุ่นลดหุ่น
เนี่ย กับข้าวก็กับข้าวของคุณยายเขาอุตส่าห์ห่อมากินมื้อเที่ยงกินของเขาหมดเลย
ผมไม่ได้หรอก
อืม กินน้ำกัน
มาอยู่นี่ต้อง
เออ
กินน้ำกัน
แบ่งสรรปันส่วนกัน
แล้วคุณยายจะกินอะไรมื้อเที่ยงพี่มนัสกินหมดเนี่ย
เนี่ยมา เอา ก็กินแล้วก็พอเลยแล้วจนเที่ยง
เดี๋ ยวก็ตักพริกผง
โอ้ไว้กินมื้อเย็นก็คือ
ตักหลายๆนะคะ
พี่มนัสกินหมดเลยมื้อเที่ยง ห่อไว้กิน
มานามากิน อ่อมปลา
เดี๋ยวเขาจะไปหาเบิ้งเขาตั้งไหนคนละ
อ๋อ
เนี่ย มาอ่อมปลาเนี่ย
เอาผมกินแล้วครับคุณยายอร่อยอร่อย
เนี่ย
โอ
ซื้อป้ลาเขาปลาซิว
ดีฮะ ป๊อดคำนี้ดูดิ คำเท่ากำปั้นเลยป๊อดยัดเข้าไป
<laughs>
โอ้
ซื้อปลาเขาโลละ100
โอ้ซื้อปลาเขาโลละ100เนาะ
ปลากระซิว
ก้อยอ๋อปลาซิวบ่เนี่ย
จ้ะ
นะฮะ กินปลาซิวกับผักกระเดาเนาะ
บ่ต้องฟ้าว
เออ ผักกระเดามีนะคุณยาย
ออม
เอาผักกระเดาไหม
โอ้เต็มเลยอยู่บ้าน
บ่
อ๋ออยู่บ้านก็เต็มอยู่เนาะจะกินไหม
โอ้ ยไม่กินขม
เนี่ยตรงนี้ต้นต่ำๆเดี๋ยวผมจะให้คุณยายไปปีนเอา
ไม่เอาแล้ว
ทีแรกฟังเหมือนที่ดี
ไปจะปินแล้วนะ
ต่ำมากเลยขึ้นได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยายไปใส่
นี่
เอาเลย
เนี่ย บรรยากาศหน้าบ้านเนาะคุณยายก็มาขาย
ไปใส่
ปลาย่างนะครับวันนี้ แล้วก็พริกป่นนะฮะ
เออหน้าขายพริกป่นให้ดี
กำลังกินข้าวกันอยู่นะฮะ เขากินแบบ
ปลาย่างมัดละ100
โอ้ปลาย่างมัดละ100
สามไม้100
3ไม้100นะฮะซื้อ5มัด ฟรีอีก1ถุง อ๋อแจกถุงให้1ถุง ถุง
แถมถุงแถมถุง
อ๋อแถมถุงอ๋อซื้อ5มัดแถมถุงไปเลย
ใจดีใจดี
ไม่ต้องถือ ปกติเซเว่นเขายังไม่แจกถุงเลยนะ
หมู่บ้านนี้ ครับ
ต้องถอบเอาเลยนะ
ลาออก
อันนี้ถ้าซื้อของที่นี่เราแจกถุงให้นะฮะ ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องว่าไม่มีอะไรใส่นะ ซื้อเยอะก็ให้ถุงใหญ่ให้ถุงใหญ่นะฮะ
<laughs>
ซื้อน้อยก็ให้ถือเอา
ไม่เห็นอยู่เงียบ นัดไม่มาก็เงียบ ถ้าตาตุ๋ยมา
อ๋อ ที่แกหายไปหลายวันเนี่ยเพราะว่าแกถูกลอตเตอรี่
<laughs>
เงินหมดแกก็มา
น้าไม่มายังถามหาเงียบ
พี่มนัสอ่ะ เอาอร่อยอร่อยครับนี่ฮะ
ครับครับ
กำลังกินกัน บรรยากาศหน้าศูนย์ช้างเวลานี้ครับ
มามาแม่มา
ทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันเด้อ มื้อเช้าของพวกเราวันนี้ขอบคุณแม่ทองผู้จัดเตรียมนะครับ ก็จะมีป่นปลาเนาะน้ำพริกนะครับแล้วก็ ผัดเห็ดนะครับ กินกับน้องตุ่มตาม ครับแซ่บครับพี่น้อง
ก็
เติมพลังก่อนทำงาน
ฝากสนับสนุนร้านแม่ทองด้วยเด้อครับ ร้านกล้วยแม่ทอง
ร้านกล้วยแม่ทองเนาะ
ครับ แล้วก็ทุกๆร้านเลย